มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อสมบกมงสมมกมงโอ้ต่ำต่ำ,ต,ำต่ำสมบกมงกระสอสจะแซรบแล้วพี่น้องสบัยดีสบายดีเจ้ามือนี้มาพบกับสองพดเบาผดไทยคือกเก่าพี่น้อง มืาอนี้บ่มียงไล่พี่น้องมืาอนี้าาลาภุษภามากินสมมบกโมงกระสอแซ่บๆพี่นอ้องกินตอนกลางคืนเลยใต้ไฟใส่เลยพี่น้องอากาศดีๆแซ่บๆเลยพี่น้องทำเองกับมือแซ่บๆเลยโอ้สวดมาคือตำตำใส่น้ำผักน้ำแซ่บมั้ยพรอีฟักน้อง่ะทำนี้ไง xẹp lại mua châu xẹp lại tầm một mùng cá sấu phải không? Good job, good

ก็โตมีอย่างมากมายมาได้เป็นอย่งเด้อเสร็จเสร็จแล้วปราเด้ออันื่อวานี่คิดที่แล้วกินเมนก้วยหน่ยเนาะโอ้ห่อนทองไปแล้งโอ้เ็ตแมงมันลดนักเฟตตรงนี้ึงเนาะจะมีใส่ขิงใส่โกระเทมใส่ไม่นึนเนาะ จะมีน้ำผักที네่สูกเดือน้ำผักกาทำเปปั่นนะมันป็นกระแดกน่อยกุกแซ่กินเบรี่นอยกินกัเดือเก่าพี่น้อง sống chết sống dạ chạy cái nóng à şey Mà đeo mà đeo cái nóng đấy Chỉ nóng Mà phút đặt Lươn thoảng rồi เดือสุายเลยได้เปออเเล,เล,ล่กิดอะไรเดือสุวายแล้วมาคืนี้นกับคืนนกับ็นังกดทอง

สงสัยคือกินปลเบดได้แต่อย่างใเพราะว่ากินบะเก่งไปแล้วเพราะว่ามันมันเผ็ดเริ่มฮอนทองเลยตอนนี้อเอาไปเอเ จุดของว่าอ้ามันฉันขอคุณตายถ้าไม่เหลือขอบุนขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อถ้ากินถ้ากินข้าวที่เหลือยเยอะไหมกินบะเบินแล้วพี่น้องยังงายเติร์ดเลยตำบะมงตำบะมงกระสอสบะเบินอะไรมาเนี้มาพูดกินบัวด่างสุดแกงหอนทอง กระเพาะสูบายเลยโวสูบายเลยเอ้าคำตัวไทยจะีปน้องฟังอีกฝั่งนอเดิมก็ไ้แ่กติกาเล้วเ็อย็นหง่ข <smoked> น <satisfied> <Mak ers> ได้ี่นังแทดอยู่นองแต่าวรยมันเท็ดเดี๋ยวคขอบคุณขอบคุณขอตัวลาบก่อนเนาะเดี๋ด็กก็สบายดีสบายดีเวลา